ไผ่ ลิกค์พูดแล้วก๊วนธรรมนัสกับพรรคพลังประชารัฐร่วมงานบิ๊กป้อมหรือไม่ วันนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไผ่ ลิกค์ สสกำแพงเพชร พรรคเศรษฐกิจไทย กล่าวถึงความชัดเจนของสมาชิกในกลุ่มร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสพะเยา พรรคเศรษฐกิจไทย ที่จะย้ายกลับไปอยู่พรรคพลังประชารัฐว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดไปสมัครสมาชิก เพราะยังมีข้อกฎหมายที่ต้องพิจารณาอยู่ ดังนั้นต้องให้ฝ่ายกฎหมายของพรรคดูก่อนว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างไร เพราะการทับซ้อนก็ไม่ดี หรือถ้าจะย้ายไปเลยก็ต้องลาออก ต้องพ้นจากสส ดังนั้นต้องดูให้รอบคอบก่อน นายไผ่กล่าวว่าสิ่งที่ตนพูดมาทุกครั้งคือการทำงานร่วมกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในทุกมิติ เพราะจุดยืนของพรรคเศรษฐกิจไทยเหมือนเดิมเราทำงานร่วมกับพลเอกประวิตรมาตลอด ท่านบอกอะไรทำอะไรรวมถึงเวลาเรามีความเดือดร้อนอะไร ในพื้นที่คนที่เราเอาหนังสือไปยื่นให้ช่วยเหลือ คือพลเอกประวิตรท่านทั้งหมดที่คอยช่วยเหลือ เราเลยคิดว่าตรงนี้คือสิ่งที่เราทำให้เราสามารถดูแลชาวบ้านได้ เมื่อถามว่าหมายความว่าจะยังไม่ไปพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ใช่หรือไม่ แต่ก็ยังช่วยเหลือพลเอกประวิตรเหมือนเดิม นายไผ่กล่าวว่าไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่เอาเป็นว่าเราไม่สร้างความไม่สบายใจให้ใครดีกว่า คือเราพร้อมทำทุกอย่าง ตรงนี้เรา support พลเอกประวิตรได้เราเป็นเด็กดีอยู่แล้ว ตรงไหนที่เราช่วยได้เราก็พร้อมช่วย เมื่อถามว่าเป็นเพราะมีข่าวสมาชิกในพรรคอึดอัดหรือไม่ หากกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสย้ายกลับ นายไผ่กล่าวว่าไม่ใช่อย่างนั้น ตนคิดว่าที่ผ่านมาปัญหาที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐเพราะอะไร ซึ่งมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว และถ้าวันนี้เราออกมาพูดแล้วต้องไปโจมตีใครเราขอไม่พูดดีกว่า วันนี้ปัญหาคงไม่มีอะไรแล้วแหละ เท่าที่คุยกับเพื่อนสสไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ปัญหามันเกิดจากในพรรคที่บางทีนโยบายต่างๆไม่ได้รับการนำไปทำให้เป็นรูปธรรม เพราะไม่ได้รับการตอบสนองจากกลุ่มอำนาจหรือไม่ นายไผ่กล่าวว่า ตอนนี้มีกระแสข่าวออกมาว่าเรามีการต่อรองอยากเข้าไปเป็นเลขาธิการพรรคบ้าง เป็นอะไรบ้าง ซึ่งความจริงไม่มีเลย ยืนยันว่าไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้เลย เราเข้าไปเป็นสมาชิกธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าท่านเห็นว่าตรงไหนเราทำได้เราก็ทำ ไม่มีการต่อรองตำแหน่งและไม่มีการต่อรองตำแหน่งใหญ่กว่านี้ด้วย ไม่มี เพราะตอนนี้ถือว่าปลายสมัยรัฐบาลแล้ว ดังนั้นไม่มีประโยชน์อะไร เมื่อถามว่าจะไปทั้งหมดกี่คนในกลุ่ม นายไผ่กล่าวต่อว่าไปกันทั้งหมด สิบสาม คน เพราะมีการแสดงจุดยืนและพูดคุยกันแล้วว่าไปไหนไปด้วยกัน เราคงไม่มีไปไหนแบบเดี่ยวๆ ส่วนคนอื่นๆ ก็จะมีไปที่พรรคภูมิใจไทยด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand